ยฉันมี ผัวใหม่
มึงฟังนี่ฟังนี่
พระทัยเสี
ฟังฟังตั้งใจฟังมึงด้วย
ย เดินเข้าห้อง ร้องไห้ เสียงได้เมียง
ท่าน
โอ้
พระองค์ต้องตัดใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้เด็ก
พระเจ้าค่ะ
พระเนตรถารู้ไหมว่าหญิงที่เขาขอนั่นก็คือ
ไม่ลงไปไหนเลย
พันนารายณ์นั่นเองครับ
อะไร พระองค์
มึงไม่ต้องตาม ไม่ต้องมองด้วย
อะไร
กูพูดอะไรมึงฟังบ้างไหมเนี่ย
มึงสองคนอคติอะไรกูนักหนา
กูบอกว่าอย่าขออย่าขอ
ก็ทำไมเล่ามันเป็นสิทธิ์
มันเป็นสิทธิ์อะไรของมึง กูบอกว่าอย่าขอเนี่ยมันไม่ดี
มึงจะพูดอะไรก็เรื่องมึง
มึงอะเข้าใจผิดแล้วธเนศ
กูจะพูดกับมึงยังไงดีวะ เนี่ย มึงฟังพระองค์ร้องเมื่อกี้ไหม
ทำไม
ฟังไหม
ฟังไหมมึงไม่ได้ฟังใช่ไหม
ฟังมึงไม่ได้ฟังมันถอย
มึงไม่ได้ฟังไปนั่งไปนั่งไปเมื่อกี้
ถอย
ไปนั่งเดี๋ยวจะย้ำให้ฟัง
สมถวย สมถวยจัดเลย
อะไรวะ
ต้องฟังให้
รักแต่ รัก
โอ้โห
ปักใจ
ทำท่าดีเลยครับ
มันเป็นอะไร
เมียฉันมีผัวใหม่ พระไทยเสียง
เดิน เข้าห้อง ร้องไห้
เห่าก็ได้นะมึงอ่ะ เสีย ได้เมีย รู้ไอ้ควาย โง่แท้ๆไอ้จิบหายร้องอะไรของมึงเนี่ย
กูไม่
ร้องอะไรเนี่ย
โอ้โห เสียงใช้ได้เลยไปไหมจะไปอัดอัลบั้มคู่เลย
ไม่ตลก
ไม่ต้อง พูดเลย
ไม่ตลก กูซีเรียส